เทคนิคการสอบสัมภาษณ์ครูผู้ช่วยภาคคอนะครับ ถามอย่างไรตอบอย่างไรนะครับ มันก็เป็น เทคนิค ที่จำเป็นต้องใช้นะครับ เพราะว่า50คะแนน นะครับ ข้อควรจำนะครับเรามาดูข้อควรจำนะครับคำถามบางคำถามกรรมการบางคนต้องการอธิบายให้เราฟังนะ เพื่ออวดภูมิรู้ด้วย หากเป็นดังนี้คุณควรแสดงอาการยังไงครับ ต้องแสดงความสนใจใคร่รู้ใคร่ฟัง แสดงอาการยิ้ม ผงกศีรษะรับ หรือตอบว่าครับค่ะนะครับ ในบางครั้งควรพูดว่า เรื่องนี้ผมเพิ่งทราบนับว่าท่านได้กรุณาให้ผมรู้เป็นความรู้ให้เป็นอย่างมาก ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากค่ะ นะครับ บางครั้งต้องยอกรรมการหน่อยนะครับ อยากได้คะแนนต้องได้ยอเขาหน่อย ต่อไปนะครับ การตอบ ทุกคำถามอย่างมั่นใจพูดจาฉะฉาน และตอบในเชิงบวกเสมอ สายตามองคณะกรรมการอย่างมีแววความมั่นใจ ไม่ต้องพะวงกับความผิดพลาด ไม่ตอบอย่างลุกลี้ลุกลน อ้ำอึ้งหรือเล่นหูเล่นตากับกรรมการนะครับ และสำคัญที่สุดนะครับ เมื่อกรรมการ สอบสัมภาษณ์จบ ควรยกมือไหว้และกล่าวคำขอบคุณนะครับ ตัวนี้สำคัญมากครับ ข้อควรจำ3อันนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับเรามากนะครับ ในจังหวะที่เรามีกรรมการ3คนนะครับ มานั่งตรงกลาง เรานั่งตรงกลาง แล้วเราก็ต้องทำตัวให้เรียบร้อยนะครับ คำถามที่เจอกันบ่อยๆนะครับ ก็อยู่ท้ายๆนะครับคำถามสัมภาษณ์ครูผู้ช่วยที่พบบ่อยๆนะครับ ยกตัวอย่างผลงานของเราเด็กโดดเรียนทำอย่างไรวันนี้วันอะไรมีความสำคัญอย่างไง คุณมีคุณสมบัติมีดีอะไร กรรมการถึงจะต้องเลือกให้คุณคะแนนให้คุณนะครับ ให้บอกมา ทัศนคติของครูคืออะไร นะครับ เดี๋ยวเราจะดูตอนท้ายเรามาดู บรรยายก่อนนะครับ เทคนิคการเข้าสอบสัมภาษณ์ครูผู้ช่วย การสอบสัมภาษณ์และการให้คะแนนพิจารณานะครับ50คะแนนหลังก็คือ ความดีประสบการณ์ทำงานบุคลิกภาพด้านต่างๆท่วงท่าวาจารวมอุปสรรคนิสัย ปฏิภาณไหวพริบของข้าราชการนะครับ เจตคติและอุดมการณ์ของข้าราชการนะครับ50ข้อแรกนี่ก็คือส่งเล่มไปแล้วนะ อยู่ในเล่ม อยู่ในคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้50คะแนนหลังนะครับ รวมเป็น100ต้องผ่าน60คะแนนนะครับ ก็ยินดีกับคนที่ได้สอบสัมภาษณ์ทุกคน นะครับ1การสอบสัมภาษณ์เป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับ แต่ก่อนอื่นคุณต้องเตรียมตัวให้ดี นะครับ เช่นศึกษาประวัติจังหวัดนั้นๆ คำขวัญของจังหวัดตัวเองนะครับ สินค้าเด่นระดับโอท็อปแหล่งท่องเที่ยวศึกษาข้อมูลการเมืองเศรษฐกิจสังคม ดูข่าวทางทีวีอ่านหนังสือพิมพ์ในช่วงก่อนสัมภาษณ์ 1-5 วันเพราะเขาต้องถามว่าเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ คุณคิดยังไงกับเหตุการณ์นี้ ตอบไม่ได้นี่ก็คือหักคะแนนเลยนะครับ 2ในวันสอบสัมภาษณ์ต้องแต่งกายให้เรียบร้อยนะครับสะอาดสะอ้านทรงผมเล็บอย่างเงี้ยต้องดูดี ผู้ชายควรใส่เชิ้ตสีสุภาพผูกเนคไทเรียบร้อยใส่สูทด้วยนะผู้หญิงควรนุ่งกระโปรงสวมเสื้อสไตล์สุภาพใส่สูทนะครับ ต้องย้อมสีผมไม่ควรนะครับไม่ควรแต่งหน้า เข้มเกินไปนะครับแต่งจางๆแล้วก็ ก่อนเข้าห้องก็ต้องปิดเครื่องนะครับปิดเครื่องมือสื่อสารนะครับปิดมือถือ เมื่อเข้าไปห้องแล้ว นะครับต้องมีท่าที นอบน้อมเดินตัวตรงหยุดตรงกลางครับหยุดตรงกลางของคณะกรรมการ โต๊ะหนึ่งจะมีกรรมการ3คนนะครับคนนั่งตรงกลางเนี่ยจะเป็นประธานสัมภาษณ์ ยกมือไหว้อย่างสุภาพและดูดีนะครับ ไหว้ ทุกคนนะครับจากนั้นประธานจะเชิญเรานั่ง ตัวตรงเก็บมือให้เรียบร้อยส่วนใหญ่ประธานจะให้แนะนำตัวก่อนนะครับ เราต้องแนะนำประวัติส่วนตัวและประวัติการศึกษา ประวัติการทำงานเอาแต่จุดเด่น ที่เราดูดีที่สุดนะครับ เช่น กับผมพูดช่วงพูดเพราะๆด้วยนะครับกับผมชื่อนายแอมแปร์สุดหล่ออายุ17ปีภูมิลำเนาตำบลแหลมใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามบิดาอาชีพราชการครูมีพี่น้อง2คน สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าจากมหาลัยราชภัฏนครปฐม ปีการศึกษา 2554 ปัจจุบันทำงานตำแหน่งพนักงานราชการวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงคราม นำเสนอตัวเองและเป็นจุดเด่นของ คุณต่อหน้าคณะกรรมการสัมภาษณ์ ควรซ้อมนะครับ ควรซ้อมเรื่องนี้ไว้ตามสมควรแบบ เพื่อให้มันราบรื่นในวันสอบจริงและลองซ้อมด้วยตัวเองหน้ากระจกหรือซ้อมให้เพื่อนฟังก็ได้นะครับ ต้องบอกว่าตัวเองมีผลงานอะไรไปแข่งระดับชาติมีไหม มีเป็นคณะกรรมการระดับภาคระดับชาติ แล้วก็เป็น นำผลงานเด็กไปแข่งขันอะไรบ้างนะครับ 3จากคณะกรรมการการยิงคำถามคุณในเรื่องการประกอบ คุณ ความดีนะครับคุณความดีเช่น สิ่งที่คุณภูมิใจมากที่สุดในชีวิตคืออะไร นะครับ ข้าพเจ้าได้ทำให้ ทำได้ผลงานแล้วมีดีอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้วิไล ทำให้อาชีพครูมีดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับภูมิใจนะครับภูมิใจในอาชีพ คุณได้กระทำความดีที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมในด้านใดนะครับก็คือต้องพูดถึงชุมชนหรือโรงเรียนได้ทำงานพระราชทานร่วมกับ โรงเรียนแล้วทำให้โรงเรียนมีรางวัลพระราชทานนะครับ ก็มี ต้องพูดประโยชน์ส่วนรวมนะครับเกี่ยวกับวิไลอย่าไปพูดของตัวเองนะครับ หน้าที่ที่ทำ ขณะนี้ผลงานดีเด่นความภูมิใจในผลงานของดีเด่นนะครับแล้วก็มีอะไรเราก็ตอบให้หมด นะครับเป็นคณะกรรมการ อะไร ทำหัวหน้างานอะไร นะครับมีผลงานอะไรไปแข่งขันทักษะทางวิชาการได้รางวัลอะไรมานะครับ ก็ต้องตอบให้หมด ต้องจดไว้ก็ท่องไปนะครับวันนี้ คำถามคุณในเรื่อง ปฏิภาณไหวพริบนะครับ อันนี้เจอแน่นอนนะครับที่ผมเอามานี่ ของผมเลยนะครับข้อ 4.3 ทำไมคุณถึงสมัครสอบที่นี่ไกลหรือกันไกลและกันดารนะอันนี้ก็คือสปทนะครับก็คือเขาจะถามอย่างนี้ข้อนี้มีแน่นอนทำไมมาสอบจังหวัดนี้ ไกลนะไกลกว่าจังหวัดคุณนะคุณต้องตอบให้ได้ อยู่สองคณะขณะที่คุณกำลังสอนนักเรียนกลุ่มหนึ่งไม่สนใจ หัวหน้า หันหน้าหันหลังพูดคุยกันคุณจะทำยังไง คุณต้องไปตอบ ให้ได้นะครับว่านักเรียนคุยกันเสียงดังเนี่ยคุณจะแก้ปัญหายังไง มีกิจกรรมอะไร มีการแบ่งเวลาระหว่างครูกับนักเรียน และขณะ ที่นักเรียนถึงเวลาของนักเรียนแล้วครูต้องทำอย่างไรคุณต้องไปศึกษานะครับตรงนี้ ทฤษฎีเยอะแยะนะครับต้องตอบเป็นทฤษฎี 4.3 ถ้าคุณได้รับมอบหมายเป็นครูที่ปรึกษาปวช 2วันเปิดเรียนวันแรกนักเรียนทะเลาะกันเสียงดังคุณมีวิธีจัดการกับนักเรียนอย่างไรนะครับคุณต้องตอบเป็น PDCA นะครอบคลุมให้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ ข้อ 5คำถามคุณในเรื่องเจตคติและอุดมการณ์เช่น ถ้าคุณได้รับการบรรจุเป็นครูคุณจะเลือกที่จะอยู่วิไลใหญ่หรือวิไลเล็ก ตอบอะไรก็ไม่ผิดนะครับแต่ ต้องมีเหตุผลที่ชัดเจน อยู่วิไลเล็กเพื่อพัฒนาตนเอง นะครับเพื่อพัฒนาตนเองพัฒนา ความเป็นครูทดสอบความเป็นครูของตัวเองนะครับ อาจจะอยู่วิไลใหญ่เพื่อ เราอยู่วิไลเล็กมาแล้วอยากอยู่วิไลใหญ่เพื่ออะไรนะครับ เจอเด็กที่มีคุณภาพยิ่งขึ้นทำให้เรามีคุณภาพยิ่งขึ้น เราก็ต้องตอบเหตุผลให้ได้นะครับ อาชีพครูปัจจุบันสังคมไม่ ค่อย ให้ความสำคัญนะครับไม่ค่อยให้ความสำคัญ เหมือนแต่ก่อนคุณมีความคิดอย่างไรนะครับความคิดเห็นอย่างไรนะครับ คุณก็ต้อง ตอบไปได้นะครับว่าปัจจุบันกับ อดีตต่างกันแล้ว คุณอย่างไรนะครับ ทำไมคุณจึงเลือกที่จะประกอบอาชีพครูข้อนี้ โดนแน่นอนนะครับข้อนี้โดนแน่นอน แล้วตอบทุกอย่างนะครับต้อง ไปดูที่ ข้อควรจำว่า มีอะไรบ้าง นะครับ ไปคำถามสัมภาษณ์ครูผู้ช่วยที่พบบ่อยๆนะ 1ยกตัวอย่างผลงานของเรา เราก็พูดไปเลยนะครับ เด็กโดดเรียนจะทำอย่างไร เราต้องตอบเป็น PCA นะตัวนี้ เราทำยังไงนะครับแจ้งใครก่อนแจ้งผู้ปกครองทำอย่างนี้แล้วก็แจ้งเด็กนะครับ ว่าเกิดผลอย่างไรนะครับ แล้วส่งไปที่ฝ่ายปกครองนะครับ เสนอผู้บริหารนะครับเป็นผลงานเราด้วยนะ วันนี้วันอะไรมีความสำคัญยังไงนะครับ วันที่ไปสอบสัมภาษณ์เราต้องค้นให้ได้ว่าเป็นวันอะไรนะครับเพื่อเขาถาม คุณมีคุณสมบัติอะไร มีอะไรดีที่กรรมการถึงต้องเลือกคุณให้คะแนนคุณ คุณบอกมา อย่างนี้แล้วก็ผลงานเรามีอะไรบ้างก็ต้องบอกให้หมด ต้องจดไปเลยนะครับตัวนี้เราท่องไป ทัศนคติของครูคืออะไรและในอนาคตมีทัศนคติที่จะพัฒนานักเรียนอย่างไร อันนี้ก็ต้องจดไปก็ท่องไปเลยนะคำถามพวกนี้ เด็กไม่ตั้งใจเรียนจะแก้ไขปัญหาอย่างไรแสดงทัศนคติความเป็นครู นะครับแล้วต้องมีทฤษฎีนะครับว่าจะให้เด็กเรียนแบบไหน นะครับเป็น PDCA นะครับต้องตอบเป็น PDCA ให้ได้การ แก้ไขปัญหา เด็กรายบุคคล นะครับพวกนี้ เป็นคำถามที่กว้างแต่ยากมากนะครับต้องไปศึกษา 7ทำไมถึงอยากเป็นครูนะครับบอกเหตุผลนะครับ 8คุณคิดว่าทำไมเราต้องเลือกคุณมาเป็นครูเพราะอะไร คำถามเดียวกันกับข้อ7นี่ครับเนี่ย 9ถ้าครูในโรงเรียนไม่ถูกกันเราจะทำอย่างไร ข้อนี้ผมโดนคำถามในผมสอบสัมภาษณ์ นะครับถ้าคุณเป็นผอ.นะครับ ผมก็งงผมไปสอบครูผู้ช่วยนะ ถ้าคุณเป็นผอ.คุณจะแก้ไขปัญหายังไงถ้าคุณทะเลาะกัน ถามอย่างนี้เลย นะครับอันนี้ตามแน่นอนในนี้นะครับ10เคยสอนพิเศษไหมถ้ากรรมการจะจ้างสอนพิเศษจะสอนไหมตอบเลยนะครับว่าไม่นะ ผิดระเบียบนะครับ ถ้าได้เป็นครูจะสอนพิเศษไหมอันนี้โอเคคิดอย่างไรกับอาชีพครูในปัจจุบันนะครับก็คือเปรียบเทียบครูกับอดีตกับปัจจุบันนะครับข้อนี้ คิดอย่างไรกับการศึกษาไทยในอดีตและปัจจุบัน ต้องตอบให้ได้นะครับการพัฒนาของการศึกษาไปถึงไหนแล้วนะครับ อย่าเอาความคิดตัวเองตอบนะต้องเอาทฤษฎีตอบ ถ้าเด็กดื้อคุณมีวิธีการสอนอย่างไร นะครับ นักเรียนในอดีตแตกต่างกับนักเรียนในปัจจุบันอย่างไรนะครับ ถ้าคุณสอนนักเรียนให้มีความอดทนและมุ่งมั่นเหมือนคุณยังไง ต้องตอบเป็นทฤษฎีนะตรงนี้ คุณจะสอนแบบไหน ข้อสอบยากไหม ควรใช้สมองตอบให้ดีถ้าตอบว่าง่าย ให้เหตุผลยากให้เหตุผลดีๆนะครับ ข้อนี้รับรอง โดนทุกคนข้อสอบยากไหม ยากครับเพราะว่าผมไม่ได้อ่านหนังสือตอบอันนี้คือตกเลยนะครับข้อสอบยากไหม ง่ายครับ ผมให้เหตุผล อะไรบ้างผมอ่านหนังสือตรงครับนู่นนี่นี่นั่น นะครับ มีในการทำงานปัจจุบันก็ตรงกับข้อสอบพอดีครับ คุณคิดว่าคุณจะสอบขึ้นบัญชีหรือไม่ครั้งนี้เพราะ นี่ก็คือคำตอบย้อนไปที่ข้อ17นะครับ ห้ามตอบโดย เอาเหตุผลส่วนตัวมาตอบนะ คิดยังไงบ้างกับการเมืองไทยทุกวันนี้ มีคนเปรียบเทียบเสมือนครูเรือคือเรือจ้างคุณจะเปรียบเทียบเหมือนอะไรนอกจากเรือจ้าง อ่ะ นั่นน่าจะเหมือนแม่พิมพ์นะ เป็นบล็อกบล็อกอ่ะ โรงเรียนไม่มีอินเทอร์เน็ตจะทำอย่างไรนะครับ ถ้าเด็กติดเกมจะทำอย่างไร คิดอย่างไรกับทรงผมนักเรียนในปัจจุบันโอ้ข้อนี้น่าจะมีนะ เป้าหมายของครูในอาชีพครูเป้าหมายของคุณในอาชีพครูคืออะไร สิ่งที่คุณภูมิใจคืออะไร ครูในความหมายของคุณคืออะไร อันนี้ ต้องตอบให้ได้ ถ้าให้เลือกห้องเรียนที่มีเด็กเก่งกับเด็กไม่เก่งคุณจะเลือกห้องเรียนแบบไหนเพราะอะไรนี้ ตอบอะไรก็ไม่ผิดนะแต่ คุณต้องตอบเหตุผลให้ได้ เข้ากับข้าราชการจะต้องถูกใจเหตุผลคุณ ถ้าเจอผอ.ที่มีทัศนคติความแตกต่างคิดต่างกับคุณ เข้ากับคุณไม่ได้จะทำอย่างไร กบห้ามเลือกนายนะถ้าคิดต่างเราก็ต้อง มีเหตุผลที่แย้ง คุณได้กระทำความดีเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมในด้านใดบ้างนะครับ สิ่งที่คุณควรทำ มากที่สุดเมื่อถึงวันครบรอบวันเกิดของคุณ ขณะที่คุณกำลังสอนนักเรียนกลุ่มหนึ่งไม่สนใจเรียน หันหน้าหันหลังพูดคุยกันคุณจะทำอย่างไรนะครับ นี่คือคำถามที่ รวบรวมมานะครับที่ได้เจอกันเยอะมากๆเลยนะครับ คำตอบนี้ให้ศึกษาดีๆนะครับถ้าขอให้ท่านโชคดีนะ สวัสดีครับ